ป่าเหรอ
ฮะ
กูมาโดนมองบกเลย
อ๋อคอมคอมคอมที่ผมผมเคยผมเคยได้ยินจากอันนี้อยู่อิสราเอลเดียวเขาจะถมเลนเดียว
ไอ้เหี้ย
เอาฮิวมาหมดเลยอ่ะมันจะเล่นคนเดียวอ่ะ
ไม่ฟาร์มจะมาป้อมแล้วเหรอทุกคนห้าคนเรียงหน้ากัน
ตอนตอนไปห้องตอนไปห้องเรียนอิสปอร์ตเขาบอกแผนนี้ไม่อยู่
เอาไหนนะกระดาษไหนเหี้ย
ระวังระวังระวังมันเลนเดียว
อยู่ไหนเล่น
หาตัวมันก่อนตอนเนี้ยหาตัวมันก่อน
กูว่าล่างล่างปะวะไอ้ข้างบน
ป้อมแตกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะถ้าเจออย่างเงี้ย
เฮ้ยพาไปรับหน่อยได้ปะ
ตีกลางดิตีกลางดิตีกลางดิ
โอ้เราไม่ได้ตัวเขาแต่ไม่ได้ตีไปพี่เวทป่าไม่ได้เหี้ย
ไม่เห็นเลยเหี้ยเลยมัน
โอ้ยแตกแล้ว
ทีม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 
อะไรเนี่ย
เหี้ยมันป้อมแล้วนะเว้ย
ไม่บาเล็กว่ะ
กัน
เฮ้ยนาทีหนึ่งนาที
เฮ้ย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 
มานะ ทีมหมดทีมหมดแล้ว
มาอยู่พี่มาอยู่
กูท้ออะไรแผนเฮีย
ไอ้เดี๋ยวไปตบแม่งเลยเหี้ย
เอาด้วย
กูว่าไปกับไปช่วยไปเหี้ย
โอ้ยจ้าเจ็บนะโอ้ย
เฮ้ยเอาอยู่เอาอยู่
เฮ้ยโอ้เจ้าจ้าตายตายตาย
กูดูแวนดิ
เงี้ยวอยู่เงี้ยวอยู่เงี้ยวอยู่
เฮ้ยเจ้าพีพีจะตายด้วยส่วนดิส่วนดิ
บอกนี่คอมอะไรเนี่ย
ส่วนอะไรโอ้
เอ็มแล้วไอ้เหี้ยเร็วจัด
เอาอยู่เอาอยู่
เจ้าเอามาเจ้าต่อ
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
ค่อยค่อยชินมา
ไม่มีอะไรเลย
แล้วกูไม่สี่ได้ประเด็นเหี้ยไม่มีสกิลเคลียร์เฟฟเลย
โอ้โห
เหี้ยเฮ้ย
เชี่ยคิดถึงซิวขึ้นมาเลย
รอรอรอเวลสี่แป๊บนึง
รอต้องรอสี่ว่ะกลัวอะไรวะเนี่ย
มึงไปเล่นไหนต่อเนี่ยเอาไม่มากลาง
มันมัน
สี่แล้ว
ต้องขอตังค์ได้
ว่ามีเรื่องอยู่มีเรื่องอยู่
มีเรียกใช่ปะ
มีมีมียังไม่มีอะไรตอนนี้
เฮ้ยมันยิงซ้ายอ่ะไอ้เหี้ยมันทำอะไรกันวะ
ตีดาร์
โอ้
มันเอาไปขาดมา
เอาเป็นขาด
เฮ้ย
เอาไปขาดมา
ไม่เป็นตีว่ะ
เฮเลนตีอะนะ
เดียว
ไอ้แมงก้าคนเดียวไอ้แมงก้าคนเดียว
ไอ้ตายเฮเลนตายเฮเลนตายเฮเลนตายตรงกูสามตัว
ไอ้เหี้ยเวฟแบบโอ้ใครจะกี้
โอ้พี่ไหวพี่ฮิวแล้วไม่มีฮิวแล้วพี่ ไอ้เหี้ยมันมันต้องฆ่า
ก็ตัดเลือดชิ้นแรกแม่งเลยเหี้ยไม่ไหว
ไปไหวไม่ได้เราเราเน้นฆ่าแล้วนะเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โดมพี่โอมพี่โอมลงปะ
เฮ้ยพี่เจนโอ้ตีไม่เข้าอ่ะ
มันถึกจังวะ
อ๋อมันเอาของกันนี่ออกแต่เลือดอ่ะ
มันชิ้นละชิ้นใครออกกันดี
มันจะกลางมันจะกลางต่อ
ผมรอผมอยู่ผมอยู่ผมขึ้นชิ้นแรกเลย
เฮ้ยบน
เหี้ย
เฮ้ย
การบอลก่อนเดี๋ยวกูเรียกมากลางไปกลางบอลเลยเดี๋ยวเรียกมา
เฮ้ยมันเจ็บเลย
สวย สวยพี่โอมสวย
กลางมาอีกไอ้เหี้ย
อ๋อรอตัดเลือดก่อนพี่ใช้เวลาแบบพี่
เดี๋ยวกูจะฟิกตบเนาะ
บึ้มก่อน
เฮ้ยเคลียร์กลางก่อนได้ปะ
โอ้
ยิบอะสวย
มีบอกป่ะมีบอกป่ะ
สองสามวิสามวิแป๊บนึงใจเย็น
ตีสดเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ทำอะไรกันนี้พวกมึงอ่ะ
ไม่กล้ามีล้างแล้วอ่ะ
ตังนำพันเดียวนะเว้ยอ้อมมันไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
สามนี้กูเป็นเด็ก
ไม่ ไหว
ไปตาย
สวยพี่
ปวดอยู่โอ้โอ้
มีมีบอกนะถ้าอยากลง
เออแล้ว
เห็นเราจับบ้านไหมเอ้ยลองดู
หยุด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 
โอ้ย
ไปเจ็บนะเจ็บนะ
ไอ้มันเจ็บอยู่นะ
ใจเย็นใจเย็น
พยายามหาค่าสักตัวหนึ่งแมปก็เป็นของเราแล้ว ถ้ามันตายน่ะถ้ามันอยู่อย่างนี้เราก็แพ้ดิน้องฆ่า
เฮ้ยอันนี้อันนี้
เออ
ตาย
ตายตาย
แมงก้า
เฮ้ยกูรอดนะเอ้ยพี่โอมดูเรนดอนหน่อย
พี่ผมก็เหี้ยแล้วพี่ผมมา
ถ้าเราตายหมดแล้วก็แพ้กูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราเลือดสองคนเฮ้ยเฮ้ยเฮียไม่กล้ากูใส่แม่งเลย
กูต้องตอบอะไรเนี่ยมึงง่ายมากูต้องตอบมึงว่าอะไรเนี่ย
ไอ้สัส
หยุดนะ
กูต้องตัดเลือด
โอ้เกินแบบความคนป่า
ต่อไปเลนขวาไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมทำบนสุกดีไม่เรียกใช่ปะ
เจ็บวิพี่โอ้มันเอาเอามาแล้วไอ้เหี้ยมันเอาอันนี้มาแล้ว
มันมาแล้ว
โอ้ยกูได้ตัดเลือดแล้วน่าไหวป่าวะ
โอ้ขวา
โอ้ยเหี้ยอะไร <laughs> สู้ดิสู้เฮ้ยถูกบ้างเหรอ
ที่ต้องดักวะ
เอ้ยกูฟรีบนนะ
โอเคไปเลยมันเอาป้อมเราอย่างหมด พี่เด็กอยู่
ถ้าไม่ไหวก็เรียกเป็นอะไรอะ
อืมไปตัดเลือดนะตัดเลือดให้อยู่
มีบนปะเนาะ
บออยู่ข้างหลังเลย
โอ้ยโดนหัก
โอ้
เฮียมึงผลักว่ะ
ตบสวยแค่ไหนก็ทำเพี้ยไม่ได้มันฮิว
เราไม่ตายเราต้องมีดาเมจ
ไม่เป็นติดนะไม่เป็นเน็ต
มีใครตัดต่อ
โอ้ โห
เฮียอะไรวะเนี่ย
ฆ่าไม่ยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มีตัดเลือดไม่มีเฮียยังไม่ยังไม่ไม่พอฆ่ามาดิ
แต่เรื่องนี้แต่ดาเมจไม่มี
รับเลยตายสิบห้า
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอ้ย
เอ้ย
ได้กันนะอยู่
ไปถือตบ
โอ้ย
มันมันจบจริง
กดยอมกดยอม
โอ้ย
แผนแผนใหม่จัดอะ
ยอมไหมกดยอม
วันวันนี้
ต้นเกมก็ไปยอมมันเยอะเกิน
พี่มันจะสู้ยังไงอะพี่
มันต้องฆ่าสักคนหนึ่งครับ
มันจะเอาอะไรไปฆ่ามันพี่ แม่งหิว
มันฆ่าไม่ได้
ไม่มันจะมีจังหวะที่มันเจ็บอะเราไม่รอหาจังหวะที่มันเจ็บ ตอนนั้นที่มันที่มันอยู่หน้า